อากาศมื้อนี้ก็ร้อนร้อน อบอ้าวครับ ชวนคุณแม่กินตำซั่วกันนะแซ่บๆเนาะ เดี๋ยวชวนคุณแม่ตำซั่วแซ่บๆ คุณแม่นงมื้อนี้ตำซั่วแซ่บๆเลยเด้อมื้อเด้อ เอาซวงวะซวงวะเด้อเด้อ
เอาตำซั่วติ เอาซั่วเสือเนาะ
หลายๆอย่างนำกัน
นี่ซั่วเสือ
เราต้องลวกก่อนบ่แม่นนี่
แม่ลวกจ้ะ
ลวกเนาะ แล้วก็
ลวกมันค่อยตำแซ่บ
โอ้ยเนื้อเสืองามเลยมันเป็นเนื้อเสือเป็นนี่
แม่นจ้ะ
เปรี้ยวมันจั่งซี้มันนุ่มแน่เลย
นุ่มดี
อืม
นี่
เอาให้มันรสจัดๆเด้อคุณแม่เด้อ
จ้ะ
จัดเลยมื้อนี้
เผ็ดๆเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ไล่ หวัดจักหน่อย
ไล่
<laughs>
ไล่หวัดไล่
คน
ความมึนความนี่กัน ง่วงเหงาหาวนอนเนี่ย
<laughs>
อืมลวกพอหำๆพ่อแม่ พอเปลี่ยนสีกับพ่อแม่
นี่แหละของแท้แซ
อืมอืม่
บ
อืมจัดจ้านแน่นอน ยั่วๆ
ซั่วเสือมันต้องเผ็ดเผ็ด
ยั่วๆ
เปรี้ยวนัว <laughs>
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
เอาละครับผม
พอกันคือเก่ากับนายฮ้อยกับยายนง
คร
ช่องันายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาจ้า
บผม แม่นครับผม
<laughs> มา
หาแนวแซ่บแนวนัวมาฝากพี่ฝากน้องเฮา
เมื่อนี้ ได้ตำซั่วเสือได้จ้า
แม่น
จ้าเพราะว่า
แซ่บนัว
ก้อยเสือยังก็กินเหมือนแล้ว เอฟ ซี เพิ่นอยากกินก้อยไอ้ซั่วเสือยายนงจัดให้เพิ่นเลยจัดตามมื้อนี้
เทิงอากาศก็ร้อน
แม่น
หนาวๆนอนจัดสวงวะสวงวะกันนะ
จ้า มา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 จ้ามา
มาเด้
พอโดนบ่ได้น้ำลายแตก <laughs> มากินซั่วเสือนำกันจ้า
มามามา
อืม
อืม อืม อืม
โอ้ยลวกเสืออย่าลวกให้มันแข็งจะลวกแค่นุ่มๆก็พอ
อืม โอ้โห
อืม
รสจัดจ้านนี่ลีพี่น้องเลย สุดยอดเลย อืม
อืม
รสจัดจ้านนี่ลี บ่ต้องห่วงเลย นี่มันต้องเผ็ดเปรี้ยวหวานเดี๋ยวก็ซวงวะซวงวะ
อย่าลืมนัว <laughs>
อืม
อืม <laughs>
ใส่หัวหอมไปพร้อม หัวคักไหม อืม
อืม
อืม อืม
โอ้เข้ากันคัก
ครับ
หอมแดงกับตำซั่วเสือ
เฮ็ดคืออั่น ตำป่าเนี่ยนะครับผม
แม่น
จะใส่เนื้อเข้าไป คันเรามีหมูก็ใส่หมูก็ได้เนาะคุณแม่เนาะไก่ก็ใส่ไก่ก็แล้วแต่ไผสิมัก
จ้า แม่น
นายฮ้อยกับยายนงมักเนื้อ
บางคนใส่มักตีนไก่เนาะเขาใส่ตีนไก่จน
แม่น แม่น
แต่ยังต้องมันกินยาก แซ่บอยู่มันกินยากตีนไก่ ยายนงมักเนื้อเสือ ใส่เนื้อเสือไปซะเลย
กินกับผักกาดหินญี่ปุ่นแซ่บๆ
อืม อืม อืมมันหวานดีนะพ่อเนาะ
อืม เผ็ดเปรี้ยว
เนื้อเสือตำแบบนี้คือหวานดีแท้
บาดนี้ บาดนี้มาหวานเนื้อเสือ
แม่น
ยำแตกในปาก
อืม มันสวงเบาหนึ่ง นี่เป็นอึมซึมอึมซึมอยู่หลายมือหลาย
ก็ลองให้กินลองเบิ่งครับผม เฮ็ดแปลกๆให้ทางบ้านกินเนาะ
แม่น
ตัวว่าเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนรสชาติของอาหารมั่ง ถึงเฮาตำอยู่แต่ว่าเฮาตำ ให้มัน สามารถที่จะกินได้ทุกคนแล้วก็ แปลกๆไปในตัว
จ้ะ
มีอุปกรณ์อยู่ในบ้านอยู่แล้ว
เพียงแต่ลวกไม่สุกจังหน่อย
อืม
เพราะมันก้อย
อืม
ก้อยกับน้ำเนี่ยอย่างเดียว อืม สุดยอดสุดยอด เห็นปะ เดี๋ยวต้องหาเมนูตาม <coughs> บรรยากาศให้กิน <coughs> อืม อืม น้ำตำซั่ว ออกไปในปากคนชิงลุกหยาบหยาบเลย ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว
อืม มันตัวนี้มันจะเป็นออก มัน มันบนเหนียวเนี่ย มันหวาน
อืม
อืม
ขอหอม อ๋อ สุดยอด เป็นจังไดถือแกบ่บัดนี้
มันอยู่
สิบบาท ติบติบ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้
<laughs> จมอย่างนั้นอย่างนี้อยู่ เพิ่นบ่ส่วงอ่ะนะ อืม ถั่วกรอบๆ ผู้ใดกินก็ติดใจผักกัน
ผักกาดหินญี่ปุ่น ออกมาบ้านพี่จ่า ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม กินใจเย็นๆป่ะนี่ อากาศเย็นหรอก <coughs> คนสิอวบไปไหนเดี๋ยวจะน้องกินอย่างมิตรแสบอย่างเดียว
อืม
อืม
เนี่ย ว้าว
อืม
อืมเป็น บักฮุ่งแทบจะบ่มีแล้ว
ยายนุ่งไม่ได้ใส่สนุกเลย
ฮะ
ใส่เนื้อเสือใส่น้ำจีน
ว่า อืม อันนี้มันต่ำมันซั่วเสือตัวนี้
อันนี้ว่าซั่วเสือนะ
อือหือ
<coughs> มันซั่วบุ้งเด้
ว่า
อืมยายนุ่งซั่วเสือนะ <coughs> อยากยังเฮ็ดกินรถพอยามห้อยเบียกเขาเมื่อยดอก ยามเลิกอยากหยังก็บอกรถยายนุ่งเฮ็ดให้กิน อืม อืม เอาลอง
อืมมันก็บ่ถนัดเลย ลุยกันนะ
ม่วนรถ อืม เปลือกมะนาว โอ้ กลับบ้านมาต้องกินข้าวอีกแล้ว
ว้าย
ที่การเฮ็ด
บ่รับปาก ขี่รถไปก็ยอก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 ลงวัวลงคือเก่า
กินอิ่มๆบ่ต้องใส่
อดีตบ่ได้คิดถึงหรอก เชื่อปัจจุบันให้ดี อนาคตบ่แน่นอนอาจได้กิน
อืมไปหอบ้านอาบน้ำนอนพ่อตอบคอมเมนต์อาบน้ำนอน
อืม
อืม โอ้ก็กินเก่งค่ะ ยำถึงเนื้อเสือมันจะหวานแตกออกมาแล้วเนาะ
แม่
อืม หวังว่าจะเซ็ตจะเซ็ต <laughs> จะเซ็ต ยังต้องเห็นตาหน่อยไงอยู่
โอ้ยอิ่มไปแล้ว
ถาดหนึ่งพุ่นเนาะ ว่าเป็นหยังดอกเขาเฮ็ดเวียกเมื่อย เวลาเขามากินแล้วมันจุกไว้
เรื่องอากาศครับ ร้อนครับ
มา
เอาละครับผมสำหรับมื้อนี้ ก็ฝากพี่ฝากน้องมื้อมายั่วๆพ่อแม่พี่น้องซื่อๆมื้อนี้เนาะ
แม่น
อืม เฮ็ดกินตามภาษาบ้านเฮานั่นล่ะครับผม
พอได้ขึ้นฮอดกันนะพ่อเนาะ
แม่น สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับเด้ออย่าลืมตายาสองคนนี้เด้อ
อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าขึ้นฮอดกันเด้อจ้า